บทสวดมนต์กิจกรรมความเพียรพระกริ่งไพรีพินาศ 68 ชื่อมอสเมืองยอง รหัส 386 ครั้งที่ 70 วันที่ 9 เดือน 7 2568 ครับ บัดนี้วันที่ 9 เดือน 7 2568 เป็นวันที่ 70 หรือวันที่ข้าพเจ้านายกสิทธิ นิสัต มอสเมืองยอง รหัส 386 ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตร พระปริตร และมนต์ต่างๆ ถวายพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะ และบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเถิด 1 บทกราบพระรัตนตรัย Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. 2 บทบูชาพระไพรีพินาศ Arahaṃ sammāsambuddho bodhimaṇḍe parinibbuto, guṇehi bhadamano dāni pāramīhi ca dissati, yāvajīvaṃ ahaṃ buddhaṃ dhammaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gato, pūjemi ratanattayaṃ dhammaṃ carāmi sotthinā. 3 บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā vasamattame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. 4 บทสวดปุพพภาคนมการ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. 5 บทสวดไตรสรณคมน์ปาฐะ Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. 6 บทสวดสัจจกิริยาคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. 7 บทสวดติรัตนปณามคาถา Buddhaṃ name ratanabhūtasarīracittaṃ, dhammaṃ name ratanabhūtavisuddhisāraṃ, saṅghaṃ name ratanabhūtasusīladiṭṭhiṃ, etaṃ name tiratanaṃ ratanattayavhaṃ, sammā samosaritavayyusaresabhūtaṃ, aññoññayuttaguṇayogavasappavattaṃ, asmiṃ tayamhipi tatheva yathā tiṭṭhante ekaṃ vinā taditaresaṃsambhavena lokā kadāci ca cireñca pātubhūtaṃ gambhīrañāṇavisayaṃ atiduddasatthaṃ viññūhi paccicchanehi viruḷhayarūpaṃ lokamhi kehici ca parabhaniyaṃ kesañci suṭṭhi viditaṃ ukkaṭṭhāya nāmehi yeva ชนาตายะสุวิสุตตัมปิสมุปปะสตังนามาสีสุทธปสัทธทานังปุญญัติอิกามาสตมุตตตมุตปุญญะมุวังสุขามุจนะโมคสานังคตานังโพ ชาระเหสุวรมังอภิปุชเนยนิพพานัสสิกิยายุปปะนิสยสัทธังธัมมาสกิเลสโมสาธนะสิทธิยาจะสาธุหิอัฏฐกุสเลเหสริยังปาหิจาปิสานังคเมยาวะรัสนมหิตังติรัตนังสานังคตัมหะ ราชทินวังขณะเนสุนมัสสมานาปูเชมิจาปิสตตังสุปาสันนจิตตา สัทธานุปปาริยสัทธาราชาจาปุญเยนันตัทสุกเตนะสุขีภวิมุตเตเชนะสัจจะจาปิทุวันติโหนตุ โยเจถาวิมะวินะยัมหิปานามาโปโตโลกุสลาภิสมโยนิโพ โตปุโพทังตัสโสปานิสัจจยายะอิทัมปิหังตุวัตตเยปริจิตโตสุปาสาทกาโร 8บทสวดนโมตกะคาถา นโมการสิทธิคาถา โยกะคุมาโมปราปะทังโหสมังวะพุทโธสุกโตวิมุตโตมานัสสะปัสสาวินโมจยันโตทเปสิเคมังชเนตังวิเนยังพุทธังวรันตังศีรสานามามิ โลกัสสานานันจะวินายกันจันเตสาเตสิโหนตุสัพพันตรายจะวินาสเมนตุตโมทโยโยวิยตาสัตตถุตเสสีโลกัสสะสุมังคังนิยานิโกธรรมะธาริรัสสะธารีสตาวโหสันติกาโรสุจินโนธัมมังวรันตังศีรสานามามิ โมหัปปทารังอุปาสันตทาหังอรันเตสาเตจาสิโหนตุสัพพันตรายจะวินาสเมนตุธัมมัสสมานันสุขตานุโคโยโลกัสสะปวุปกิเลสเชตาสันโตสยังสันติ โยสโกจะสวากขาตธัมมังวิธิตังกโรนติสังฆวรตังศีรสานะมามิพุทธานุพุทธังสัตตสีลทิฏฐิ ตันเตสาเตจาสิโหนตุสัพพันตรายจะวินาสเมนตุ 9บทสวดนโมตกะคาถา นะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโนนะโมกะธัมมัสสะสวะขาตเตวะเทนิถะนะโมกะหะกัสสาปิวิสุทธะศีละทิติโนนะโมอวากตาธารัสสะรัตนตยสสะสาธุกังนะโมกมกาติตัสสะตถาวสุยัสสาปิ นะโมกะระปะภาเวนะวิคัจฉันตุปัทวานะโมกะระปะภาเวนะสุวันติโหนตุสัพพทานะโมกะระสะตะเชนะวิธิมหิโหมิเตชะวา 10บทสวดมหาสมัยสูตรเอวเมสุกังเอกังสมยังภควาสเกสุวิหารติกปิโรสมิงมหาวเนมหาวตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัจจมาติหิภิกขุสัตติหิสัพเพวะรหันติหิทัสหิจโลกาธาโรหิวตายหุเยนะสนิปตาหุติโหนติภควันตังทัสสนายะภิกขุสังฆจะอาโหจะยุนตังสุทาวากายิกานังเทวานังเอตถะโหสิอาทังโคภควาสเกสุวินาติกปิโรสมิงมหาวเนมหาวตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัจจมาติหิภิกขุสัตติหิสัพเพวะรหันติหิทัสหิจโลกาธาตุหิเทวตายหุเยนะสนิปตาโหนติภควันตังทัสสนายะภิกขุสังฆจะ ยันวุนะมายัมปิเยวะภควตาเตสุปะสังกยเมยามา อุปะสังวิจิตังวาภควโตสันติเกปติกคาทายาเสยามาติ อัตโขอัตตาเทวตาสยาธาปีนามาภรวาปุริโสสามิจิตังวาพาหังปัสสะเรยะปัสสะริตังวาพาหังสัมมิเชยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุ อัตตะนะหิตาภวโตปุระโตปาตุระหังสุอรโคตาเทวตาภควันโต อภิเตตวะเอกมันตังอันทังสุเอกมันตังติตาโขเอกาเทวตาภควโตสติเกอิมังคาทังอภาสีมหาสมัยโยปวนาสมิงเทวกายสมาคตาคาตัมหะอิมังธัมมัสสวยัง ทักขิตเยวะ อปราชิตสังมันติ อัตโข ปราเทวตาภควันโตสันติเกอิมังคาทังอภาสีตถาภิกขโว สมาทหังสุจิตตังอุทโนอุมกกังสุสันติวัติฐานเนธานิขะเหตวาอินเสนีนะคันติปฏิตาติอัตโขปราเทวตาภควันโตสันติเกอิมังคาทังวาสีเจตวา กินังเจตวาปะกินังอินทะคีนังโอมจะเมชาเตจะรันติสุทาวิมานาจักขุมันตาสุสุ ทันตาสุสุนาคาติอัตโขปราเทวตาภควันโตสันติเกอิมังคาทังวาสีเยเกจิพุทธังสานังคตาเสนะเตคมิสันติอปยภูมิงปหายะมนุสังเทหังเทวกายังปริปุเรสันติอิติ อัตโขภควาภิกขุอมันเตสิเอมเยนะภิกขเวทัสสะสุโลกาธาตุสุเทวตาสนิปริตาหนติตาทาคาตังสัสสนายภิกขุสังจัสสัมมัญจาเยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตมันทนังอัตโตสัมมาทพุทธาเตสัมปิภควันตังไอตวรมาเยวเทวตาสนิปริตา อาเหสุงเสยถาปิมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมันทนังอัตโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตังเอตวรมาเยวเทวตาสนิปริตาภวิสันติเสยถาปิมหังเอตระหิ อติคิสามิภิกขเวเทวกายนามานิอิกิตายิสามิภิกขเวเทวกายนามานิเทติสามิภิกขเวเทวกายนามานิตังสุนาถะ สาธุกังมนสิกาโรถาภวิสมิติเอวัมปเตติโคเตภิกขุภควโตปัจจโสสุภควาเอตถโวจะ สิโลกามนุสกัสมิยถาภูมาราสียสาเยสิตาคิริพลังปหิตตาสมาหิตปุถุสิหวาสรีนโรมกะหังสโม โอทามานาสาสุทธาวินาสนะนาวิดาพินโยปัจจสิเตยตวาวะเนกปิรวัตเวตโตมัตยิสัทธาสวเกสตาเนเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะธรรมปะกนุสุตวาพุทธัสสะสาสนังเต สัมปาตุระหังนานังอมนุสันทัสสนังอเปเกทตมัคทังคุงสหัสังอัฏฐสัตตลิงสตังเอเกสหัสสานัง อมานุสานะภัททักสุงอเปเกนันตมัคทังคุงทิพาสุภาปุชาอาหุงตันจะสัพพังอภิญญายะกิตวานะจักขุมาตโตมาตยิสัทธาสวเกสัสเนรเต เทวกายาภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเยโวหังกิตยิสามิกิระหิอุดุปปัสโส สัตตสหัสสวายะคะภูมาวิดตวาอิทิมันโตชุติมันโตวานาโตยัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนังสุปติวะนัง จะสหัสสะเหมาวตายะคานาตวิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานาโตยัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนังสุปติวะนัง สัตตคิดาติตหัสสายะคานาตวิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานาโตยัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนังสุปติวะนัง อิเจเตโสสหัสสายะคานาตวิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานาโตยัสสิโนโมทามานา อภิกาภูภิกขุนังสมิติงวะนางเวสามิตาปัญจสตายะคานาตวนิโนทิมันโตชุติมันโตวันนะโตยสัสสิโนโมทะมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวะนางคุเปโรเลจักหิโกปุรสะนิเวสนัง วิญโยนังสัตตสหัสสังยะคานังปดิรูปาสติกุมเพโรเลจักหิโกโสปะคัสสมิติงวะนางปฏิมันจาริสังราชาตตระโทปัสสะสติ นัทพนังอธิปติมหาราชายะสิสุปุตตาปิตัสสะภาโวอิทนามามหาภราอธิมันโตชุติมันโตวันนะโตยสัสสิโนโมทะมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวะนาง ตะกีนันจาทิสังราชาวิโรโหตปะสาสติคุมพัฒนังอธิปติมหาราชายะสสิสุปุตตาปิตัสสะภาโวอิทนามามหาภรา อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโนโมทะมานาภิกามุงภิกขุนังสุติงวะนัง ปัจฉิมันจติสังราชาวิรุโขปัสสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสสิโสปุตตาปิตัสสะภะโวเทระมามหาภลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโนโมทะมานาภิกามุงภิกขุนังสุติงวะนังอุตรัญจติสังราชากุโรปปัสสาสติยคานังอธิปติมหาราชายสสิโสปุตตาปิตัสสะภะโวเทระมามหาภลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโนโมทะมานาอภิกามุงภิกขุนังสุติงวะนังปุริมาทิสังทัตตาโททักกิเนนะวิรุณหโกปัสสิเมนะวิรุณปโคกุโรอุตรังทิสังจัตตารโรเตมหาราชาสมันตาจโรทิสา คันธันละมานาอังทังสุวเนกปิตวัตเวเรสังมายาวิโนทัสสะอาคูวัญจนิกาสัทธามายกุเวนเวนกุวิหูจะวิทุโรสหจันทุโนสามาเสโทจะกินุมัทนุเยมทุจะปนาโทปะ มันโยจะเทวสุโตจะมาตาดิจิตตเสโนจะคันทโพนะโรชาสโนสัพโพ อาคูปัญจสิโขเจวะติภโรสโยวาชาสะเอติจันเยจะราชโนคันทปานาสหราชุพิโมนะมานาภิกขโมภิกขุนังสุติงวะนัง อัตคูสนาสานาคาวิสาราสหจันชกากัมพระตราอาคูปยคาสหญาติพิยามุนาตตระทาจะอาคูนาคายสัสสิโน เอรโนมหานาโคโสภคสมิติงวะนังเยนะคาราชีสหสาหารันติทิพาทิชาภคีวิสุจักโกเวหัสสาเตวิตมมัจจปตาจิตราสุปนาอิติเตสังนามอวหัญญาตถานาคาราชานามาสีสุปันนะโต เขมาตกสีพุทโธสหหิวจหิอุวยันตานาคาสุปันนาสรณะกังสุพุทธังจิตาวิหาเทนะสุปทังอสุราสิตาพินหาโลภวัสเสเตอิทิมันโตยัสสิโนกาลกัญชามหาพิมาเอสุราธนะเมทัสสายเวตาจิตติสุติจิจะ ปหานาโทนพุจิสหารันจะปริปุตตานังสัพเพเวโรจนะมากาสันหิตวาสินังปริงเสนัง ลาหุพุทธมุปาคโมสามาโรธานิพัตันเตภิกขุนังสุวิงวะนัง อโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวโยตระหะขโมวรุณาวุนาเทวโสโมจะยสัสสะสหเมตตากรุณาคยิกาอาคูเทวายสัสสิโน ทัสเสเตสกยสัพเพนันตวิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะอันโตยสัสสิโนโมทะมานาภิกามุภิกขุนังสุติวะนังเปนุจะเทวาสาลีจะอาสมาตุจะทุเวยะมาจันทุปะนิสาเทวาจะธรรมาคูปุริคตาสุยาสุปานิสาเทวาสุยามาคูปุริคตานาคตานิปุริเขตวาอาคูมัตตวะหกะวสุนังวสโวเสโทสัก โกปะคะพุทธโทสาเตสกยสัพเพนะตวนิโน อิทิมันโตชุติมันโตนะมันโตสัสสิโนโมทะมานาภิกามุภิกขุนังสุติวะนัง อัตโคสาโพเทวาชรมักสิขาริวาอะระสิตกาจะโรชาจะอุมภาปุภะปริภาสิโนวรุณสหธรรมาจะอจุตาจะอเนชกาสุเรยะรุจิระอาคูอาคูวัสเวเจสิโนสาเทสกยสัพเพนะโตนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะโตสัสสิโนวัฏมานาภิกขโมภิกขุนังสุติงวะนัง สมนามหาสมนามนุสามนุสาตมาทินทาปตุสิกาอาคูอาคูมโนติสิกาอัตคูหริโยเทวาเยจะโลหิตวาสิโน ปะระคามหาปะระคาอาคูเทวายสัจจิโนทัสเสเตสกยสัพเพนะโตนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะมันโตสัสสิโนโมทามานาภิกขโมภิกขุนังสุติงวะนังสักกาการุหะอรุณาอาคูเวสนาสาสหะ โอทาตะไคหะปะโมคะอาคูเทวาวิจักขณาสามันตาหาราคชามิสกาจยสัสสิโนธานายังอาคาปชุนโนโยทิสาอภวิสันติ ทัสเสเตสักยสัพเพนันโตนิโนทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนมุทะมานาภิกามุภิกนังสมิติวานัง เคมิยาตุทิตายามารัญชกาจะยสัสสิโนสัมพิตกาลามาสิทธาโชตินามาจะอาสาวานิมัตตนาอาคู อาคูปาเรนิมิตาทเตสักยสัพเพนันโตนิโนทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนมุทะมานา อภิกามุภิกนังสมิติวานัง สันเทเตเทวากนิกายาสัพเพนะโตนิโนนามันวะเยนะอาหารชุงเยจันดีสติสัสสะสหปะโทจชาติมาคีนังเอาธรรมตินานาสวัง ทักเขโมคตาดังนาคังจันทังวะอนาสิตาติตัง สุปมาปรมาโตจะปุคาอิสิทิมันโตสหสานังกุมโรติโสจะโสคสมิติมานังสหตภมโรกนังมหาภมาติติราติอุปปันโนชุติมันโตพิสมกายโยยสัสสิโส ทัสเสตะอิสระอาคูปัจเจกวะวัตติโนเตสัญจะมัทโนวาคาหริโอริตาปริวาริโต เตจะสัพเพภิกันติสินเทเทเวสวงเกมรเสนาภิกามิปัญจกาหาสังมัทิยังเอสะ อนาถมาทาระเกนะพันธมุตโวสมันตาปริวาเรถภมโวมุจิโตสหกินโจจัง อิติจถวหาเสโนกหาเสนังอเปสยิปานินาตรมัชฌา หัจจะส ลังกตวานะเพทวังยถาปวุสโกเมโขยถา ยันโตสวิ จุโกตถาโสปัจจุตหวันตติสัง พุทโธอวสยังวเสตันจะสัพพังอภิญญาวกิตวานะจักขุมาตโตมัตยิสัทธาสวเกสัตเนเตมาเสนาภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโว เตจาปปะกรุงสุตวาพุทธศาสนังวิตาดาเคหิปะขมุงเนสังลมปิชยุงสพเพวิจารตังสังขยามาพยาติตายสัสสิโนโมทันติสหภูติหิสาวกาเตชะเนสุตาติ11บทสวดมังคลสุตตัง อเสวนาจะพารานังปฏิตันจะเสวนาปูจัตปูชนียนางเอตมังคลมุตตมังปฏิรูปเทสวโสจะปุเพตระตนุญญตตาอัตตสัมมาตนิธิจะเอตมังคลมุตตมังพหุสัญจะสิปัญจวินโยจะสุขิโตสุภาษิตาจะยาวาจาเอตมังคลมุตตมังมาตาปุตตะปัฏฐานังปุตตะทารัสสะสังคโหอนากุราจกัมมันตาเอตมังคลมุตตมัง ทานันจะธัมมจริยันจะอัญญาตากานันจะสังคโหอนาวัชชานิกัมมานิเอตมังคลมุตตมัง อารติวิรติปาปามัชชปนาจะสัญญาโมอปปมาโทจะธัมเมสุเอตมังคลมุตตมังคารโวจะนิวโตจะสนุจีตะจะดัญญูตากาเลนะธัมมสวนังเอตมังคลมุตตมัง ขันติจะโสวาจะสัตตาสหนันจะทัสสนังกาเลนะธัมมสกันจะเอตมังคลมุตตมังตโตจะพมนิกินันจะอริยสัจจนะทัสสนังนิพพานะสัจจิกิยาจะเอตมังคลมุตตมังพุทธัสสะโลกะธัมเมหิ จิตตังยัสสะนะกัมปติอโศกังวิราชังเขมังเอตมังคลมุตตมังเอตาทิสานิกตวาสัพพะวราชิตาสังสัทธาโล ทิ้งขัดชันติตันเตสังมหมุตตมติ12บทสวดรัตนปริตยังกิจิวิตังวาอิทวาหุรังวาสเกสุวายังรัตนังปณิตังนะโนสัมมังอธิตถะเตนะอิทัมปิธัมเมพุทเท รัตนัง ปะณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิ โหนตุ ขะยัง กิราคัง อะมะตัง ปะณีตัง ยะทัชฌะ สักยะมุนี สะมาหิโต นะ เตนะ ธัมเมนะ สะมัตถิ กิญจิ อิทัมปิ ธัมเม รัตนัง ปะณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิ โหนตุ ยัมพุทธเสฏโฐ ปะริวัณณยี สุจิง สะมาธินานันตะริปากะโห สะมาธินา เตสะ นะโม นะวิชชันติ อิทัมปิ ธัมเม รัตนัง ปะณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิ โหนตุ เย ปุคคะลา อัฏฐะสะหะ ปัตตสา จัตตาริ เอตานิ ยุคานิ โหนติ เต ทักขิเณยะ สุคะตัสสะ สาวะกา เอเตสุ ทินนานิ มะหะพะลานิ อิทัมปิ สังเฆ รัตนัง ปะณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิ โหนตุ เย สุปปะยุตตา มะนะสา ทัพพันธะวิกามิโน โคมะหะสานินัมมะหิ เต ปะฏิปัตตา อะมะตัง วิไคหะ รัฏฐา ภุมมา นิพพุติง ภุชฌะมานา อิทัมปิ สังเฆ รัตนัง ปะณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิ โหนตุ ขีณัง ปุราณัง นะวัง นัตถิสัมภะวัง วิรัตตจิตตายะติเก ภเวสมิง เต ขีณพีชา อวิรุฬหฉันทา นิพพันติ ธีรา ยะปะทีโป อิทัมปิ สังเฆ รัตนัง ปะณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิ โหนตุ 13 บทสวดธรรมบทสหัสสวรรค อัตถะหะเว จิตตัง เสยโย ยา จะยัง อติรชิปัชฌา อันตะทานัสสะ โพธัสสะ นิจจะ สัญญะตะจาริโน นะวะเทโว นะคันธัพโพ นะมะโร สหะ พรหมโม นาชิตัง อปชิตัง กะลิยาถะ รูปานิ ตูตัสสะ ชันตุโน 14 บทสวดเกสปุตตสูตร ภาวิสมิทัง เตนะ ภควตา ชนะตา ปัสสะ อะระหะตา สัมพุทเทนะ เอตถะ ตุมเห มา เสวะนะ มา ปะรัมปะรา มะ มา ติยานะ มา ปะฏิกะสัมปทานะ มา ตะเหตมา อนาคาเหนะ มา อัตตกะปะติเกนะ มา ทจินะขันติยา มา ภัปปะรูปตายะ มา สมาโน คะโร ยะถา ตุมเม อัตตวา จะเนยยะถะ อิเม ธัมมา กุสลา อิเม ธัมมา สวัชชา อิเม ธัมมา วิรุฬหะหิตา อิเม ธัมมา สมตา สมาธินา อหิตายะ ทุกขายะ สังวัตตันติ อัฏฐตุเมเห อปชินายาถะ ยะถา ตุมเม อนันตวาชนายะถะ อิเม ธัมมา กุสลา อิเม ธัมมา นวัชชา อิเม ธัมมา วิรุฬหะปัตตากา อิเม ธัมมา สมตา สมาธินา หิตายะ สุขายะ สังวัตตันติ อัฏฐตุมเมเห อุปสัมปัชชะ วิหะเรยาถาติ 15 บทสวดอุปนิยสูตร อุปนิยติชีวปะมายุสุรปนิตัสสะนะสันติตานา เอตังพยังมรเนเปขามโนปุญญากานิกัตกิรถสุขวาหานิอุปนิยติชีวปะมายังสุรปนิตัสสะนะสันติตานาเอตังพยังมรเนเปขามโนโลกามิสังปะจเหสันติเปโคโยทะเกยาในกทังยโมวายายะอุตตสะเกติสะตังตัสสะเวตัสสะสุขายะโหติ ยังชีวมโนกวรังโตทิปุญญังธัมเมหะเวรคันติธัมมจาริงธัมโมสุจินโนสุขามวาหาติเอสานิสังโสธัมเมสุจินเนนะขุขติขัจฉันติธัมมจารี สัพเพสังขารานิจติยถาปัญญาปัสสติอัฏฐานิปติตุเขสัมโคสุติยาสัพเพสังขาราทุกขติยถาปัญญาปัสสติอัฏฐานิปติทุเขสัมโคสุติยาสัพเพธัมมานัตติยถาปัญญาปัสสติอัฏฐานิปติทุเขสัมโคสุติยา16บทสวดปณกชาดกอปนกะเมเกทุติยังอากูตกิกะเอตทานันจะเมทาวีตังหานยปนกังอภังหุเวสรนังยันติปปะตานิวานานิจะอารามรุเจยานิมนุสาราจยตชาเนตังโคสนังเคมังเนตัง สรนังมุตตมังเนตังสรมคัมหาสัพพทุขาปมุจติโยจะพุทธัมจะธัมมันจะสัมมังจะสรนังคโตจตาริอริสัจจานิสัมปัญจะ ยายะปัสสติทุกขังสุขปัสสมุปปะคตังทุกขัสสะจะอติกามังอริย จะติกขิกังสุขุปัสขามินัง เอตัง โข สะระณัง เขมัง เอตัง สะระณะมุตตะมัง เอตัง สะระณะคัมหะ สัพพะทุกขา ปะมุจจะติ 17 บทสวดภัทเทกรัตตคาถา Atītaṃ nānvāgameyya nappaṭikaṅkhe anāgataṃ. บุคคลใดไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้ว ไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังมาไม่ถึง Yadatītampahīnantaṃ appattañca anāgataṃ. สิ่งใดที่ล่วงไปแล้ว สิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้ว และสิ่งใดที่ยังมาไม่ถึงก็เป็นอันยังไม่ถึง Paccuppannañca yo dhammaṃ tattha tattha vipassati, asaṃhiraṃ asaṅkuppaṃ taṃ viddhā manubrūhaye. ก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบัน ไม่ง่อนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆ ได้ บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นให้เนืองๆ ให้ปรุโปร่งเถิด Ajjeva kiccamātappaṃ ko jaññā maraṇaṃ suve. พึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละ ใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่ง Na hi no saṅgarantena mahāsenena maccunā. เพราะความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย Evaṃ vihārimātāpiṃ ahorattamatanditaṃ, taṃ ve bhaddekarattoti santo ācikkhate munīti. พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอย่างนี้ มีความเพียรไม่เกียจคร้าน ทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่า ผู้มีราตรีหนึ่งเจริญ ด้วยประการฉะนี้แล 18 บทสวดภิณหปัจจเวกขณปาฐะ Jarādhammomhi jaraṃ anatīto. เรามีความแก่เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ Byādhidhammomhi byādhiṃ anatīto. เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ Maraṇadhammomhi maraṇaṃ anatīto. เรามีความตายเป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ Sabbehi me piyehi manāpehi vinābhavo. เราจะละเว้นความเป็นต่างๆ คือว่าเราจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง Kammassakomhi kammadāyādo kammayoni kammabandhu kammapaṭisaraṇo. เรามีกรรมเป็นของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย Yaṃ kammaṃ karissāmi kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ vā tassa dāyādo bhavissāmi. เราทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจะต้องเป็นทายาท คือว่าเราจะต้องได้รับผลกรรมนั้นๆ สืบไป Evaṃ amhehi abhiṇhaṃ paccavekkhitabbaṃ. เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆ วันเถิด 19 บทสวดเทวตาอุยโยชนคาถา Dukkhappattā ca niddukkhā bhayappattā ca nibbhayā sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya sīlaṃ rakkhantu sabbadā bhāvanābhiratā hontu gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. 20 บทสวดเทวตาปัตติทานคาถา Handa mayaṃ pattidānagāthāyo bhaṇāma se. Yā devatā santi vihāravāsinī thūpe ghare bodhighare tahiṃ tahiṃ, tā dhammadānena bhavantu pūjitā sotthiṃ karontedha vihāramaṇḍale. Therā ca majjhā navakā ca bhikkhavo sārāmikā dānapatī upāsakā, gāmā ca desā nigamā ca issarā sappāṇabhūtā sukhitā bhavantu te. Jalābujā yepi ca aṇḍasambhavā saṃsedajātā athavopapātikā, niyyānikaṃ dhammavaraṃ paṭicca te sabbepi dukkhassa karontu saṅkhayaṃ. Ṭhātu ciraṃ sataṃ dhammo dhammaddharā ca puggalā, saṅgho hotu samaggo va atthāya ca hitāya ca. Amhe rakkhatu saddhammo sabbepi dhammacārino, vuḍḍhiṃ sampāpuṇeyyāma dhamme ariyappavedite.
21 บทสวดสัพพปริทานคาถา Handa mayaṃ pattidānagāthāyo bhaṇāma se. Puññassidāni katassa yānaññāni katāni me, tesañca bhāgino hontu sabbasattañca pāṇamakā. Ye piyā guṇavantā ca mayhaṃ mātāpitādayo, diṭṭhā me cāpyadiṭṭhā vā aññe majjhattaverino, sattā tiṭṭhanti sukhasmiṃ bhummā catulokapañcikā taruvokārā saṃsarantā bhavābhave. Ñātaṃ ye pattidānamme anumodantu te sayaṃ, ye cimaṃ nappajānanti devā tesaṃ nivedayuṃ. Mā nātimahantapuññānaṃ anumodanāhena sabbe sattā sadā hontu averā sukhajīvino, khemappadato pappontu tesāsā nissaṃ subhā. ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ จงเป็นผู้มีส่วนบุญแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้ และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้ว คือเหล่าใดผู้เป็นที่รักผู้มีคุณ มีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็น และสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลาง และมีเวรกันตั้งอยู่ในโลก เกิดในภูมิสาม เกิดในกำเนิดสี่ มีขันธ์ห้า ในขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่ สัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้ว ขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาเองเถิด ก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ ขอเทพทั้งหลายจงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้น เพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้ว ขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิด จนถึงทางอันเกษมเถิด ขอความหวังดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพทั้งหลาย โปรดอนุโมทนาในการสาธยายบทสวดมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้ว โปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้า วัตถุมงคลพระกริ่งไพรีพินาศ โดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวร วัดบวรนิเวศวิหาร ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นมา และจะจัดสร้างขึ้นในอนาคต ขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรและคำมงคลในพระคาถาต่างๆ ขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ บุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายอันเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนา ขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ขอผลบุญนี้จงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่าน ขอจงปลอดจากราชภัยทั้งปวง พ้นจากความทุกข์กายทุกข์ใจทั้งสิ้น ประสบความสำเร็จ เจริญรุ่งเรืองในที่การงาน ชะตาอุปสรรคและมารทั้งหลาย สมบูรณ์พร้อมด้วยธนสารสมบัติ บริวารสมบัติ มีดวงตาเห็นธรรม มีสำเร็จในวิปัสสนากรรมฐาน เกิดปัญญาญาณ เจริญด้วยอภิธรชัยทั้งสี่ คืออายุ วรรณะ สุขัง พละ เถิด ขออนุโมทนาบุญกับครอบครัวยอดเศรษฐีทุกท่าน สาธุ